โลภมากนะครับ ต้องคิดแบบเกาหลีนะครับ เวลาเขาคิดอะไรขึ้นมา เขาต้องคิดว่ามันไปรับใช้อุตสาหกรรมอะไร <coughs> มันจะทำให้บัณฑิตพวกนี้เนี่ยไม่ตกงาน อันที่สองเราสามารถจะประเมินมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจจากการมีหลักสูตรนี้ได้ มีสองอุตสาหกรรมที่หลักสูตร พนักงานร้านกาแฟน่าน จะทำให้มันระเบิดเถิดเทิงได้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวชนิดติดพื้นที่เลย ต้องลงไปถึงพื้นที่เลยนะครับต้องไปพักในพื้นที่เลย ประการที่สองก็คือธุรกิจขายตรงกาแฟชนิด Delivery ถึงบ้านเลย สมมุติว่าถ้าเราคิดแบบเกาหลีจริงๆเนี่ย โอ้โหมัน เราบอกเลยถ้าคุณอยากจะมีโอกาสรุ่งแบบนี้คุณมาเรียน สมมตินะใช่ไหมครับ ก็คือสองอย่างเลยเนี่ยมันก็จะชัดเจนนะ ผมกลับคิดว่าเขาไม่ต้องการใบ cert เขาต้องการจับเงินล้าน สมมตินะแล้วมันเป็นไปได้นะใช่ไหมฮะอะไรคิดแบบเกาหลีเลยครับว่าเอาไว้รับใช้อุตสาหกรรมอะไรท่องเที่ยวกับขายกาแฟชนิดที่ส่งไอ้ delivery ไปถึงหน้าบ้านเนี่ยแหละ